กินมื้อเดียวทำไมยังไม่ผอม สำหรับวันนี้แอนจะมาทำคลิปตอบคำถามนี้เลยค่ะ เหตุผลนะคะของการที่เรากินมื้อเดียวยังทำให้เรารู้สึกว่าเรายังอ้วนอยู่ไม่ผอมสักทีนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเรากินน้อยกว่าค่าพลังงานขั้นพื้นฐานที่ใช้ในการดำรงชีวิตของเราเนี่ยค่ะทั้งน้อยแล้วก็เป็นระยะเวลานานนะคะ ก็เลยทำให้ร่างกายรู้สึกว่าตกใจนะคะ เหมือนเรากำลังขาดสารอาหารอยู่หรือเปล่านะคะ เหมือนเราอยู่ในภาวะที่ขาดแคลนอาหารอยู่หรือเปล่า ก็เลยทำให้ร่างกายนะคะ ปรับตัวนะคะ เข้าสู่ safe mode ที่ร่างกายนะคะ จะหวงไขมันมากๆ ทำให้เรากินน้อยขนาดไหน ก็ไม่ผอมลงสักทีนั่นเองค่ะ อาการที่เราจะเจอได้นะคะ ถ้าเราอยู่ในภาวะนี้นะคะ นั่นก็คือสิ่งที่เราจะสังเกตก็คือเรากินน้อยขนาดไหน ก็ยังรู้สึกว่าไม่ผอมลงสักทีนะคะดีไม่ดีคือรู้สึกว่าอ้วนขึ้นด้วยซ้ำไป เหมือนที่แบบเราคุยเล่นกันนะคะ เหมือนที่เราเคยได้ยินก็คือแค่ดมก็อ้วนแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราจะสังเกตได้ก็คือตัวเราจะนิ่มค่ะ ไม่ค่อยกระชับเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของผมค่ะที่ร่วงนะคะ เยอะขึ้นกว่าเดิม โดยที่ไม่ทราบสาเหตุทั้งๆที่ใช้ยาสระผมอันเดิม แปรงเหมือนเดิมนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะที่สังเกตได้แล้วก็คือตื่นกลางดึกทั้งที่ไม่ได้มีเรื่องเครียดอะไรนะคะ ตื่นกลางดึกค่อนข้างบ่อย นอนหลับรู้สึกว่านอนหลับไม่เต็มตื่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตื่นนอนหลายชั่วโมงแล้วแต่รู้สึกว่ายังเพลียอยู่ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในอาการที่เป็นตัวบ่งบอกนะคะว่าระบบเผาผลาญของเรานะคะ ต่ำลงหรือร่างกายอยู่ในภาวะ safe mode นั่นเองค่ะ แล้วจะต้องแก้ยังไงนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีการเผาผลาญที่มันดีขึ้น ให้ระบบเผาผลาญหรือว่าให้ร่างกายของเรานะคะ กลับมาเผาผลาญดีเหมือนเดิม หรือเผาผลาญมากขึ้นกว่าเดิมนะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่เราต้องทำก็คือว่าเรื่องของการปรับอาหารเลยค่ะ เป็นอันดับแรก กลับมาทานอาหารมื้อหลักนะคะ ให้มันเพิ่มขึ้น เพิ่มมื้ออาหารให้เยอะขึ้นกว่าเดิมค่ะ อาจจะสองหรือสามมื้อก็ได้ เพราะว่าคนที่ทานน้อยมานานนะคะ เขาจะทานเยอะไม่ค่อยได้เลย เพราะมันจะรู้สึกว่าแน่นท้องแน่นกระเพาะ ก็เพิ่มมื้อย่อยนะคะ ให้มันเยอะขึ้น เน้นไปที่การทานอาหารมื้อหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวแล้วก็กับข้าวเนี่ยค่ะ ทั่วไปเลย แค่เลี่ยงอาหารหวานมันทอด แล้วก็อาหารแปรรูปแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็นอนหลับพักผ่อนนะคะ ให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ คืออาจจะถ้าถ้าให้ดีนะคะ ถ้าเรามีเวลามากพอก็คือนอนตั้งแต่สี่ทุ่มเนี่ยค่ะ นอนก่อนสี่ทุ่มนะคะ ไปจนถึงเช้าหกโมงเช้าเลย เพราะว่าการนอนนะคะ มันจะมีผลในเรื่องของการปรับระบบเผาผลาญรวมไปถึงการภาวะสมดุลของฮอร์โมนทุกตัวในร่างกายด้วยนะคะดังนั้นนะคะ แค่เรานอนให้มันดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวระบบเผาผลาญของเราดีขึ้นเองค่ะ ในช่วงแรกที่เราปรับระบบเผาผลาญนะคะ ทำแค่สองอย่างนี้ก่อนก็พอค่ะ แล้วทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า เออ ถ้าแล้วการปรับระบบเผาผลาญให้มันเพิ่มขึ้นเนี่ย โดยการกินเพิ่มขึ้นเนี่ย มันก็ต้องทำให้เราอ้วนขึ้นกว่าเดิมสิ แล้วมันจะทำให้เราผอมลงหรือว่าลดไขมันได้ยังไงนะคะ ต้องบอกว่ายังไงเรากินเข้าไปเพิ่มอะค่ะ ยังไงก็อ้วนขึ้นกว่าเดิมแน่นอน แต่เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำแล้วก็ทำใจนะคะ เพราะว่าถ้าเรากินน้อยไปนานๆนะคะ ยิ่งกินน้อยระบบเผาผลาญก็ยิ่งต่ำค่ะ ทีนี้ถ้าเรากินเพิ่มขึ้นนะคะ มันจะทำให้ร่างกายของเรานะคะ จากที่มันอยู่ใน safe mode คลายโหมดนี้ออกมา ทำเหมือนเป็นการบอกร่างกายว่าเออ ฉันไม่ได้อดอาหารนะ ฉันไม่ได้อยู่ในช่วงขาดแคลนอาหารนะ คุณเอาไปใช้ในการดำรงดำรงชีวิต คุณเอาไปทำให้ร่างกายของฉันสดชื่น เอาไปสร้างกล้ามเนื้อได้เลย เมื่อร่างกายรู้สึกว่า เออ เราไม่ได้ขาดแคลนอาหารนะ เรากินแบบเนี้ยสม่ำเสมอขึ้นเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ในช่วงแรกมันอาจจะฝืนใจหน่อยนะ แต่ทำไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเราจะเริ่มสังเกตว่าเรารู้สึกว่าเราสดชื่นขึ้น นอนหลับก็ไม่มีตื่นกลางดึกเลย นอนหลับสนิทนะคะ รู้สึกสดชื่นขึ้น รู้สึกว่าไม่ได้หิวจุกจิกเหมือนเดิม มีแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะขึ้นนะคะ ทีนี้พอเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเรามีแรงเยอะขึ้นเนี่ยค่ะ เราค่อยกลับมาดูแลเรื่องการออกกำลังกายเพิ่มขึ้นว่าน้ำหนักตัวเราขนาดเนี้ยออกกำลังกายแบบไหน ออกกำลังกายเท่าไหร่ที่เราไหวนะคะ มันเป็นค่อยว่ากันไปที่อีก step หนึ่งนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ของแอนเนี่ยแอนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสำหรับใครนะคะที่มีข้อสงสัยในข้อคำถามนี้อยู่ พอมาฟังคลิปนี้ของแอนนะคะ จะเกิดความเข้าใจแล้วก็กระจ่างมากขึ้นค่ะ แต่ว่าถ้ายังสงสัยนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากสั่งซื้อสินค้าค่ะ ก็สามารถคลิกมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ โดยแอนจะทิ้งลิงก์ไว้ทั้งหมด สี่ ช่องทางด้วยกันค่ะ นั่นก็คือเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูกสอง ไลน์ค่ะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง สาม เก้า สี่ เก้า หรือว่าจะเป็นช่องทางที่สี่นะคะ ที่แอนเพิ่มเข้ามาก็คือเป็นหน้าเว็บไซต์ ที่เราสามารถเข้าไปดูโปรโมชั่น หรือแม้กระทั่งการสั่งซื้อได้ด้วยตัวเองก็คือผ่านหน้าเว็บไซต์นี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้แอนต้องขอลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ